ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีใครชอบผม อยู่หรือเปล่า แต่ก็ตอนนี้ก็มีความสุขดี ก็ไม่มีการลังเลในการใช้ชีวิตอะไรประมาณนั้น แบบนั้นแหละ ใช่ และในตำราเรียนมันไม่ได้บอกหลักสูตรต่างๆให้เราจำทั้งหมด แต่มันมีคำศัพท์หนึ่งอยู่ในประโยคบอกเล่า บอกต่อ ผู้คนก็เหมือนกับคำพูดที่ใช้จดหมายลูกโซ่ส่งต่อกันไปกันมา มันเป็นเรื่องตลกที่เราต้องใช้เวลา เรื่องมันฮา และฮา มากๆ ตลกอะไรกันครับ นี่มันฟีล แบบมินิมอลแบบธรรมดา ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ ให้โลกมันซึมซับกับกฎเกณฑ์ที่เป็นอยู่ ใช้หลักการในการใช้ชีวิตแล้วเอามาต่อสู้ และวิธีการต่างๆก็เอาไปแนะนำส่งเสริมบุคลากร ทางเทคโนโลยีและดิจิทัล เพราะพวกเราคือสายมินิมอล ใช่ ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วครับ นี่มันก็คือเรื่องจริงจากสื่อต่างๆในเวลาที่เขาลงข่าว หรือโพสต์ในอินสตาแกรม ถ่ายรูปหวานๆชอบอะไรไม่ชอบก็อยู่ที่ตัวเองที่เราจะทำ เราเป็นคนกำหนดชะตามัน ชะตาชีวิต ให้สร้างเป็นกฎเกณฑ์ และเราต้องอยู่เหนือ สิ่งต่างๆ เพราะเราไม่โนเนม ใช่ และถูกต้อง มันก็เป็นเวลาที่เราที่จะทำอะไรบางอย่างให้ถูกต้อง มันเป็นหลักการทางฟิสิกส์ ถ้าอยากมีโมเมนต์โรแมนติก ใช่ หรือว่าเราคงจะคิดไปเองทั้งหมด นี่มันคือโลกแห่งความจริง หรือว่าเราฝันไปวะ ฉ่ำเลยแบบนี้ ฉ่ำเลย หมายถึง ต้นไม้ที่ผมปลูกนะ